ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet อีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีเงินเข้า True Money Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของแอป True Money Wallet ที่เอาไว้ใช้ในการรับเงินนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็สามารถไปสมัครฟรีได้เลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการทำกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับแอปที่จะทำเงินเข้า True Money Wallet ได้นะครับก็คือแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Toluna นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่ได้สมัครหรือว่ายังไม่ได้ใช้งานเนี่ยก็สามารถสมัครที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมจะแนบลิงก์สมัครไว้ให้นะครับพร้อมกับวิธีการสมัครนะครับก็ดูให้จบคลิปนะจะได้สมัครเป็นนะครับโอเคนะครับผมได้ทำคลิปถอนเงินไปแล้วนะครับในส่วนของ True Money Wallet ของ Toluna นะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้เติมให้ดูนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าทางแอป Toluna เนี่ยเขาจะส่งมาให้ทางไหนนะครับผมเพิ่งทราบวันนี้ซึ่งผมก็ทำคลิปถอนเงินเนี่ยไปหลายเดือนแล้วนะครับโอเคนะครับแต่มันก็ยังถอนได้อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของประวัติการถอนเงินกันเลยนะครับ กดไปที่รูปถ้วยรางวัลนะครับ จากนั้นนะครับผมให้เรากดไปที่ประวัตินะครับผมก็ไปถามจากคนที่เขาแลกมานะครับ ผมได้ทำการแลกในส่วนของ True Money Wallet นะครับ300 บาทตั้งแต่วันที่ 25 นะครับเดือน 10 นู่นนะครับก็เกือบ 2 เดือนแล้วนะครับที่ผมไม่ได้เติมซึ่งมันก็จ่ายมานานแล้วนะครับถอนวันที่ 25 นะครับผมได้รับตอนวันที่ 28 นะครับก็คือภายใน 3 วันนะครับได้นะครับผมนี่เลยนะครับวันที่ 28 เดือน 10 นะครับดำเนินการแล้วนะครับวิธีการตรวจดูนะครับรหัสบัตร True Money นะครับก็ให้เรากดไปที่รูปด้านหลังนะครับ มันจะมีรายละเอียดบัตรกำนัลนะครับผมให้เราคลิกเพื่อรับในส่วนของรหัสรางวัลกดเข้าไป ดีนะครับมันยังไม่หมดอายุนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับต้องเข้ามาดูตรงนี้นะครับผมคิดว่าเขาจะส่งมาให้ทางอีเมลนะครับผมก็รอตั้งนานทำไมไม่มีอีเมลแจ้งเตือนเข้ามาเลยนะครับรหัสเงิน True Money นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็คัดลอกไปนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เรานำไปเติมในส่วนของแอป True Money Wallet นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปเติมกันเลย โอเคนะครับก็เข้ามาอยู่ในส่วนของแอป True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเติมเงินกันเลยนะครับวิธีการเติมเงินนะครับผมให้เรากดด้านบนนะครับ นี่ครับมันจะมีคำว่าเติมเงินเข้าบัญชีนะครับกดเข้าไป นะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเลือกนะครับ อันนี้ไม่น่าใช่นะครับ น่าจะใช่มั้งอันนี้แหละนะครับแล้วก็เติมเงิน บัตร เติมบัตร เงิน True Money นะครับ ตรงนี้เลยกดเข้าไป จากนั้นนะครับผมก็กรอกในส่วนของรหัสบัตรนะมันอาจจะขึ้นจอสีดำนะครับเพราะว่ามันจะปิดในส่วนของรหัสไว้นะครับวางรหัสลงไป จากนั้นเนี่ยก็กดถัดไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของรหัสบัตรที่ผมได้ทำการเติมนะกดยืนยันนะครับ มันอัปเดตแบบใหม่นะครับผมก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมแลกมาที่300บาทนะครับผมหักค่าธรรมเนียมไปอยู่ที่75บาทซึ่งมันหักเยอะมากนะครับโหดมากนะครับสำหรับการเติมเงินผ่าน บัตรเติมเงินนะครับซึ่งมันหักเยอะจริงๆนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเซฟรูปไว้ก่อนนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดเรียบร้อยเลย เงินเข้าเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูที่รายการนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นยอดเงินที่เราเติมไปเมื่อกี้เลยนะครับนี่นะครับ300บาทนะครับค่าธรรมเนียม75บาทซึ่งก็ไม่คุ้มเลยนะครับสำหรับการเติมในส่วนของ True Money Wallet นะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับไปดูในส่วนของแอป Toluna นะครับผม โอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของแอป Toluna เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแอป Toluna เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับให้มาเล่นแอปนี้นะครับเพราะว่าเราไม่ต้องเชิญเพื่อนเราก็สามารถถอนเงินได้ซึ่งไม่มีการสุ่มจ่ายไม่มีการโกงใดๆทั้งสิ้นอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเล่นฟรีทั้ง Android iOS แล้วก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับเราเลือกเล่นได้เลยว่าเราจะเล่นผ่านช่องทางไหนนะครับจะเป็นแอปหรือว่าเข้าไปใช้งานในเว็บไซต์ก็ได้นะครับในแอปก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นการทำแบบสำรวจสั้นๆแบบสำรวจทั่วไปนะครับเก็บคะแนนสะสมคะแนนนะครับแล้วก็เอามาแลกเงินรางวัลแบบนี้นะครับ แบบสำรวจเนี่ยครับก็เข้ามาดูได้เลยนะครับถ้ามันมีลูกศรนะครับลูกศรชี้แบบนี้นะครับผมให้เราเข้าไปทำได้เลยนะครับถ้ามันเป็นวงกลมห้ามเนี่ยก็คือแบบไม่มีแบบสอบถามเข้ามาแค่นั้นเองนะครับต่อไปวิธีการแลกของรางวัลก็กดไปที่รูปถ้วยรางวัลนะครับนี่เลยมีให้แลกPayPal นะครับแล้วก็ True Money นะครับ ผมแนะนำนะครับผมถ้าเราจะแลกเนี่ยผมแนะนำให้แลกที่ PayPal ดีกว่านะครับเพราะว่า PayPal เนี่ยมันไม่มีการหักค่าธรรมเนียมนะครับเราแลกไป100 200เนี่ยก็คือได้200เลย200เต็มนะครับไม่มีการหักค่าธรรมเนียมนะ True Money Wallet เนี่ยก็คือเขาจะไม่โอนเงินโดยตรงให้เรานะครับเขาจะให้เป็นรหัสบัตรเงินสดมาแล้วเราก็เอาไปเติมแบบเมื่อกี้นะครับซึ่งมันจะหักค่าธรรมเนียมเยอะมากนะครับมันก็ไม่คุ้มนะครับผมได้ทำการทดลองให้ดูแล้วนะครับซึ่งไม่คุ้มเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆลองไปใช้งานดูได้นะครับวิธีการใช้งานเนี่ยผมก็ได้อธิบายแบบละเอียดไปแล้วนะครับในคลิปแรกนะครับที่เพื่อนๆได้ดูในส่วนของวิธีการสมัครสำหรับใครที่สมัครไม่ได้นะครับลองเปลี่ยนช่องทางวิธีการสมัครดูนะครับผมได้อัดคลิปสอนไว้แล้วนะครับในส่วนของวิธีการสมัครก็ลองสมัครดูได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตอีกหนึ่งช่องทางสำหรับ True Money Wallet ให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างในการทำแล้วก็ในการเติมนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ได้แจ้งข้อมูลตรงนี้มานะครับในส่วนของการตรวจเช็คในส่วนของการถอนเงิน True Money Wallet นะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ